วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
นักบุกเบิก คือคนที่ใช้ความแข็งแกร่งของใจ ขุดเจาะทุกอุปสรรค ไม่เคยยอมแพ้ให้กับข้อจำกัดใดๆ คือคนที่เอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เอาความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย มุ่งมั่น บุกเบิก ขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
ถ้าจะให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลายๆสาขา และ เอส ซี บี ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริ Frozen Product จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า เอส ซี บี เอส เอ็ม อี
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
คำว่าเพื่อนแท้ ไม่มีข้อแม้ใดมากัน คำว่าเพื่อนนั้น เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนร่วมฟันฝ่า
เพื่อน ทำให้ชีวิตมีความหมาย ยิ่งนานวัน มิตรภาพระหว่างเราและชุมชนรอบโรงไฟฟ้ายิ่งแน่นแฟ้น สี่สิบสี่ ปีของความเป็นเพื่อน กฟผ.เราไม่เพียงแค่ผลิตไฟฟ้า เรายังสร้างมิตรภาพดีๆ ไปด้วยกัน กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันอาทิตย์นี้นะครับกัมพูชาก็จะมีการเลือกตั้งทั่วไป ผลการเลือกตั้งก็คงไม่มีปัญหานะครับคงแน่ใจอยู่แล้วนะว่านายฮุนเซนกับพรรคประชาชนกัมพูชาก็คงจะกลับเข้ามาสู่
ครับ
อำนาจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้คำประกาศของนายฮุนเซนนะครับว่าจะอยู่ในตำแหน่งนายก จนกระทั่งอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเนี่ยก็คงจะเป็นจริงมากขึ้นทุกที
เจ็ดสิบสี่นี่นับจากวันนี้ก็สิบสี่ปีนะครับเพราะปีนี้นี่ฮุนเซนหกสิบพอดีครับ ฉะนั้นถ้าบอกว่าจะอยู่ต่ออีกถึงเจ็ดสิบสี่ก็คืออีกสิบสี่ปีสิบสี่ปีนี่อีกตั้ง สามสี่ เทอมนะครับถ้าสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้แล้วได้รับเลือกตั้งนี่จะเป็นสมัยที่สี่แล้วฮุนเซนเป็นนายกมายี่สิบแปดปีแล้วครับ
ครับ
ก็เลยมีสีสันบรรยากาศมากเพราะว่าฝ่ายค้านคนสำคัญคือสมรังสีเพิ่งจะกลับมา หลังจากที่หนีไปต่างประเทศสี่ปี กลับมาสองอาทิตย์ก่อนเลือกตั้งนี่ ทั้งๆที่ก็มองว่าฮุนเซนเป็นคนขอพระราชทานอภัยโทษให้กับ สมรังสีเป็นการเปิดทางให้เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะโปร่งใสจะเปิดกว้างแต่ว่ากลับมาแล้วกกตของเขมรบอกว่าปิดรับสมัครผู้ที่จะมีสิทธิ์
ครับ
สมัครรับเลือกตั้งแล้วครับ
ครับก็ดูเหมือนว่าการกลับไปของสมรังสีก็อาจจะไม่ได้ช่วยพรรคฝ่ายค้านมากเท่าไหร่นัก
ครับ
เพราะว่าสมรังสี
ก็เพียงช่วยหาเสียงเฉยๆ
ใช่ครับอาจจะสร้างกระแสได้บ้างเพราะว่ามีคนหนุ่มสาวไม่น้อยนะครับที่อาจจะไม่พอใจกับ
อือฮึ
รัฐบาลของนายกฮุนเซนในขณะนี้แล้วก็พร้อมที่จะหันมาเลือกพรรคฝ่ายค้านที่มีนายสมรังสีเนี่ยเป็นแกนนำอยู่นะครับ
ใช่ครับ
และผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณนุชไทยตอนนี้อยู่ที่กรุงพนมเปญนะครับ
ครับ อ่าไปทำข่าวที่เกิดเหตุและไปอยู่วันเลือกตั้งเลยตอนนี้ก็ไปดูว่าการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับคุณทุตไทยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเทพชัย คุณสุทธิชัยคะ
ครับเป็นยังไงบรรยากาศหาเสียงโค้งสุดท้ายนี่เห็น สมรังสี วิ่งบนรถตามท้องถนนไหมครับ
โอ้ตอนนี้สมรังสีอยู่หาเสียงอยู่ตามต่างจังหวัดค่ะ วันนี้เนี่ยเขาก็อยู่ที่สวายเรียงกับเปรเวียง
อ๋อ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยังคงออกหาเสียงต่างจังหวัดอยู่นะคะกำปงจาม
อืม อืมฮึ
แล้วก็คาดกันว่าพรุ่งนี้น่าจะกลับมาที่พนมเปญค่ะ คือว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ทั้งสองพรรคใหญ่หาเสียงเป็นวันสุดท้ายจริงๆ
อืมฮึ
คือวันเสาร์เนี่ยจะจะไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วเกี่ยวกับการหาเสียงนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วคาดกันว่าอาจจะมีการหาปราศัยใหญ่ของทั้งสองพรรคในวันพรุ่งนี้แหละค่ะ
ครับ อือฮึอือฮึ เป็นไงครับเท่าที่
แล้วก็วันนี้นะคะ
ครับ
วันนี้ วันนี้บรรยากาศของพนมเปญนะคะ ในช่วงกลางวันเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นวันที่ทุกคนนั้นก็คือทำงานทำงานกันหมดเลยนะคะ
อือฮึ อืมฮึอืมฮึ
จะคึกคักอยู่เส้นหนึ่งค่ะ คาดว่าจะคึกคักมากที่สุดในพนมเปญแล้วด้วยนะคะ ก็คือเส้นถนนที่มุ่งหน้าไปยังบ้านของนายกฮุนเซนเนี่ยแหละค่ะที่ก็จะมี
ครับ
เยาวชนนะคะ ที่เรียกกันว่า ซี พี พี Youth Movement นะคะที่ไปตั้งแถวเรียงโบกธงนะคะ
อืมฮึ อืมฮึ
โห่ร้องหรือว่ามีกิจกรรมเต้นรำร้องเพลงอะไรนะคะเป็นเป็นถนนที่ค่อนข้างจะคึกหน่อยแล้วเขาบอกว่าปักหลักอยู่ที่นั่นมาตลอด
อืมฮึ
สามสิบ วันที่มีการหาเสียงเลือกตั้งเลย คือเป็นถนนที่มุ่งหน้าสู่บ้านของนายกฮุนเซนเนี่ยนะคะแล้วก็ดิฉันก็ได้ไปพูดคุยกับ เยาวชนที่สนับสนุน พรรคซี
ครับ
พี พี ที่สนับสนุนนายกฮุนเซนเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะเอ๊ะตอนนี้เนี่ยท่ามกลางท่ามกลางมีมีเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามองว่าต้องการการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเอ่อเพราะว่านายกฮุนเซนเนี่ยปกครองมา
อืมฮึ
ยี่สิบแปด ปีแล้วอ่ะแล้วทำไมพวกเขาเนี่ยยังยังต้องการให้ฮุนเซนเนี่ยอยู่ต่อไป
ครับ
พวกเขาก็บอกว่าเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจมันก็เดินหน้ามันก็กระเตื้องขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วเขาก็มองว่า
ครับ
ไม่เห็นจำเป็นอะไรที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรตอนนี้
อืม
นะเพราะว่า
ครับ
อืม
ตอนนี้เศรษฐกิจที่มันเศรษฐกิจที่มันเป็นอยู่นี้มันก็ดีอยู่แล้วนี่แล้วก็แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไม่เชื่อว่า ไม่เชื่อว่าฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศมาก่อนเนี่ยจะทำแบบฮุนเซนได้อันนี้เป็นเหตุผลของผู้ที่สนับสนุนฮุนเซนซึ่งเป็นซึ่งแต่ละคนที่ฉันพูดด้วยวันนี้เป็นผู้ที่จะลงคะแนนเสียงเป็นครั้งแรกหรือว่า
อืม ครับ อืม
first time voter นะคะ
อืมอืม
ในวันอาทิตย์นี้นะคะ
ครับ
ครับ
อืม
เลือกตั้งครั้งนี้ก็จะมีจะมีครับครับเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะมีคนที่ถือว่าเป็นนักที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยเยอะที่สุดนะในถ้าเทียบกับการเลือกตั้งที่ผ่านๆมาเนี่ย
แล้วก็แต่ละคนนะคะ
คุณเนื้อไทยคิดว่ามันจะสร้างความแตกต่างอะไรได้มากน้อยแค่ไหนไหม
ใช่ค่ะก็ อืมคือประมาณหนึ่งในสามนะคะที่จะเป็น <clears throat> first time voter แล้วก็อายุประมาณสิบแปดถึงสามสิบปีวันนี้เท่าที่ดิฉันได้ได้ได้เจอมาส่วนใหญ่จะเป็นผู้สนับสนุนฮุนเซนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวผู้สนับสนุนพรรคฝ่ายค้าน ซี เอ็น อาร์ พี เนี่ยจะออกมาเยอะช่วงเย็นๆหลังจากเลิกเรียนเลิกทำงานแล้วเขาจะเริ่มออกมาในช่วงเย็นๆนี้นะคะแต่ว่าตลอด
ครับ
อืม
ทั้งวันเนี่ยจะเจอแต่ผู้ที่สนับสนุน ซี พี พี มาก่อนแล้วก็อย่างช่วงที่ดิฉันไปพูดคุยด้วยเนี่ยก็เจอเจ้าหน้าที่ที่เขามามาเตือนมาเตือนทางทีมงานนักข่าวเนี่ยบอกว่าเออไม่ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
อ้าวเหรอ
คือแอบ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 ไปถามแอบแอบไปคุยแล้วก็ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยที่คอยมาเดินเดินเพื่อจะบอกว่า
ต้องแอบแล้วด้วยเหรอ เหรอ อืม
ไม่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 ให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยแต่พูดกับเราดีๆนะคะแต่ว่าคือกลัวมั้งคะว่าเด็กๆเหล่านี้อาจจะพูดอะไรไปอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
ก็คือ
อ๋อ
คอยมาตักเตือนแต่ว่าถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้แต่ว่าไม่ให้สัมภาษณ์
อื
แหละครับอืมอันนี้
ม
เนี่ยค่ะ
นี่ครับก็ทำให้ข้อกล่าวหาที่บอกว่าพรรค ซี พี พี ของ นายกฮุนเซนเนี่ยคุมกลไกเกือบทุกอย่างของประเทศเนี่ยมันก็มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ
อืม
คือแม้แต่
ใช่ครับ
อืมเขาอ้างว่า
ใช่ไหม
เขาอ้างว่าผู้ใหญ่เนี่ยไม่ให้ไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะเพราะ
เออ
เออ
ผู้ใหญ่เนี่ยบอกมาบอกว่าเออไม่ไม่ให้สัมภาษณ์และยิ่งเป็นสื่อต่างชาติเขาก็อาจจะกลัวว่าอาจจะพูดถ้าพูดอะไรไม่ไม่เหมาะสมออกไปอาจจะกลายเป็นไม่ดีไปก็ได้ค่ะ
อืม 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 ครับก็ผมเคยนั่งแท็กซี่
ก็มันค่ะ
เคยนั่งแท็กซี่ในพนมเปญคุยกับคนรุ่นใหม่คนขับแท็กซี่รุ่นใหม่หน่อยก็ไม่ค่อยพอใจนะกับสภาพที่เป็นอยู่ก็บอกว่าคุณรุ่นคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยชอบฮุนเซนแต่รุ่นเขาเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
มีความรู้สึกว่ามันได้เวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะคุยกับใครเท่านั้นเองครับที่พนมเปญหรือว่าที่ต่างจังหวัดของกัมพูชาครับ
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ดิฉันยังได้ไปพูดคุยกับทางกกต.ของกัมพูชาด้วยค่ะก็แสดงความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้นะคะก็บอกว่าเปิดที่
อืม
เจ็ดโมงเช้าปิดที่บ่ายสามแล้วก็รู้ผลทันทีตอนประมาณสักสองทุ่มของวันอาทิตย์เลยนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ ก็พยายามจะถามว่าเออมีความพบความผิดปกติอะไรหรือเปล่าว่าเรื่องของการซื้อเสียงเนี่ยที่มีข่าวกันเยอะแยะมากมายเนี่ยเขา
อืม
มีมีได้รับรายงานมาบ้างหรือเปล่าเขาก็พยายามจะเลี่ยงตอบคือเลี่ยงตอบไปเลยอะค่ะ
อืม ครับ
ไม่พูดถึงเรื่อง vote buying เลยนะคะให้ล่ามพยายามจะถามก็
อืม อืม
ไม่ยอมตอบก็เบี่ยงเป็นเบี่ยงเป็นเรื่องอื่นๆไปเลย
อืม อืม
นะคะ
อืมครับ
ค่ะ
คราวนี้ไม่ทราบว่ามีนักสังเกตการณ์จากต่างประเทศเข้าไป ดูการเลือกตั้งเหมือนกับคราวที่แล้วหรือเปล่า
มีค่ะทางกกตเนี่ยบอกว่าคือกกตเชิญเองเลยนะคะเชิญผู้สังเกตการณ์จาก
อืม อืม
หลายๆประเทศรวมถึงประเทศอาเซียนของเราเนี่ยก็คือเชิญประมาณ หกเจ็ด ประเทศค่ะ
ครับ
ไทยมาเลเซียพม่าฟิลิปปินส์สิงคโปร์ประเทศละประมาณ
อืม อืม
สองถึงสาม คนส่วนใหญ่ก็น่าคือน่าจะมาจากเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตนะคะรวม
อืม อืม
รวมแล้วเนี่ยผู้สังเกตการณ์ที่เชิญมามาดูก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสี่คนด้วยกันค่ะก็คงจะกระจายไปตามคูหาต่างๆในวันอาทิตย์นี้ค่ะ
อืม ครับอืม
ครับเท่าที่คุณเนื้อไทยได้คุยกับคนในกรุงพนมเปญเนี่ยมีใครที่มีความคาดหวังหวังไหมว่ามันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้
ค่ะ อืม ดิฉันว่าเอ่อแล้วอย่างที่คุณเทพชัยพูดคือว่าแล้วแต่จะคุยกับใครค่ะคือถ้าเกิดไปคุยกับคนที่เขาชอบคุณเซนนะคะเขาก็จะยังคงยืนยันว่าไม่เห็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนี่เพราะว่า
ครับ
อืม
ขณะนี้มันก็ดีอยู่แล้วแล้วก็เศรษฐกิจมันก็ค่อยๆดำเนินค่อยๆพัฒนาไปแล้วก็ไม่เชื่อมั่นว่าฝ่ายค้านจะทำได้แบบคุณเซนนะคะในขณะที่บางคนที่ดิฉันคุยด้วยที่เขารู้
อืม อืม
เอ่อ คือคุยแล้วก็รู้ทันทีว่าน่าจะสนับสนุนฝ่ายค้านแน่นอนก็คือบอกว่าโอ้อยู่มาตั้งยี่สิบแปดปีแล้วก็คือ
อืม
เอ่อต้องส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตัวผู้นำอะค่ะคือมองว่าคุณเซนเนี่ยอยู่มานานเกินไปแล้วยี่สิบแปดปีแล้วควรจะมีการ
อืม
ครับ
เปลี่ยนแปลงได้แล้วอะ
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
เอาละครับครับขอบคุณคุณเนื้อไทยมากนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
สีสันของ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
การเมืองที่นั่นเนี่ยตั้งแต่ สมรังสีกลับมาก็คึกคักมากนะครับที่ผมห่วงคุณเทพชัยก็คือความปลอดภัยของสมรังสีเพราะว่ากัมพูชานี่
ครับ
ก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับความรุนแรงแบบเงียบๆนะเรื่องเก็บคนเนี่ยทางกัมพูชาจะเกิดขึ้นบ่อยๆนักข่าวที่ไปขุดคุยเรื่องอะไรก็อยู่ดีๆก็หายไปบ้างถูกยิงบ้าง
ใช่ใช่
นักการเมืองโดยเฉพาะถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็มีความเสี่ยงภัยสูงนะครับ
ครับแม้แต่ตัวสมรังสีเองก็ตกเป็นเป้าของการถูกทำร้ายมาแล้วหลายครั้งนะเอาตัวรอดมาได้มีครั้งหนึ่งก็หวุดหวิดมากระเบิด
ครับ อืมฮึอืมฮึ
ใกล้ที่เขากำลังจัดปราศัยอยู่เนี่ยแต่ว่าก็ก็รอดมาได้โดยไม่แต่ว่ามีคนเสียชีวิตบาดเจ็บกันหลายคนทีเดียว
อืมฮึ เอาวันที่ก็กลับมาเนี่ยเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีปืนยิงเข้าไปที่ทำการของพรรคนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ อืม
แต่ถึงแม้ฮุนเซนเนี่ยจะบอกว่าอยู่อีกสิบสี่ปีก็จริงนะแต่ว่าถ้าก็สมมติอาอยู่จริงๆสิบสี่ปีจากนี้ไปเนี่ย
ครับ ก็เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่แต่แต่ไม่ได้หมายความว่าวันที่เขาลงจากตำแหน่งในอำนาจหรือเงาของฮุนเซนกับนักการเมืองที่ครองอำนาจปัจจุบันนี้จะหมดไปนะ
ถึงตอนนั้น เพราะว่าลูกลูกๆขึ้นมาแล้วใช่ไหม
เพราะตอนนี้เขาวางทายาททางการเมืองให้หมดละ
อืม
ลูกของฮุนเซนนะครับลูกของรัฐมนตรีดังๆทั้งหลายลูกของนักการเมืองใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ เลือกตั้งเที่ยวนี้ก็ลงสมัครกันเกือบทุกคนเลยนะ
เขาบอกว่าเนี่ยรุ่นลูกเนี่ยกำลังจะขึ้นมาแทนพ่อแล้วล่ะ เอ่อรวมทั้งตัว ฮุนเซนเพื่อนของฮุนเซนรัฐมนตรีมหาดไทยอย่างฮุนเซนเนี่ยมีลูกคนโตที่คนไทยรู้จักดีฮุนมาเน็ตใช่ไหมครับอายุสามสิบห้าตอนนี้ก็เป็นตำแหน่งพลตรีอยู่ในกองทัพแล้วก็เป็นหัวหน้า ฝ่ายหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายของกัมพูชา ลูกคนเล็กชื่อฮุนมานี่ ก็จะสมัครสสนะครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ลูกของรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับรัฐมนตรีที่ชื่อซาเข่งก็ลงสมัครเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ลูกชายของรองนายกซกอานก็ลงเหมือนกันนะครับ
อ่าอ่าคนนี้ดังคนนี้ดัง
และประธานวุฒิสภานะครับ
ลูกลูกก็ลง
ก็ลงเหมือนกันนะครับ
อืม
ลูกของประธานศาลสูงสุดก็ลงเหมือนกันนะครับ
เออ ใช่ครับอืม
ก็แสดงว่า นักการเมืองที่อยู่ในอำนาจทุกวันนี้ก็เริ่มวางทายาทได้หมดแล้วนะครับ
แล้วนี่นะลูกของอดีตผบตรของเขาอ่ะก็ลงด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วคนเนี้ยก็เป็น ลูกเขยของฮุนเซนด้วย
ใช่ คุณ
ลูกชายตัวเองและลูกเขยตัวเองก็จะลงครับ
เออใช่ครับคุณเซนก็มีคำอธิบายอย่างนี้
อืมฮึ
ก็บอกว่าพวกเราเนี่ย
อืมฮึ
ก็เป็นคุณพ่อทั้งหลายตอนนี้ก็แก่แล้วล่ะ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งลูกหลานของเราที่อายุน้อยกว่าเนี่ย ไปอยู่ในตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือทางราชการทั้งหลายนะครับ
อืม
คุณเซนบอกว่า พ่อของผมและพ่อของรัฐมนตรีมหาดไทยซาเข่งเนี่ยก็ไปวัดไปวาด้วยกันใช่ไหมครับ
อ๋อเอาไปรุ่นพ่อด้วย
รุ่นพ่อนะย้อนกลับไปเลยนะแล้วก็ซาเข่งกับผมเนี่ยก็ทำงานด้วยกันในรัฐบาลชุดนี้
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
และจากนี้ไปลูกๆของเราก็จะต้องทำงานด้วยกัน
อืมฮึ
และแล้วก็อย่างหวังว่าลูกๆเราก็ทำงานด้วยกันได้ดีนะครับนี่เขาก็มองไปโอ้โหทั้งย้อนไปข้างหลังแล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยนะครับว่า
อ้าวใครไปด่าเขาเขาบอกว่าอ้าวที่อเมริกามีเคนเนดีกับตระกูลบุชเขาก็ส่งต่อลูกกันนี่เออ
แต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่าการเมืองในกัมพูชาขณะนี้เนี่ยรัฐบาลปัจจุบันภายใต้การนำของนายกฮุนเซนเนี่ย
ครับ
ก็กลุ่มกลไกทุกอย่างไม่หมดเพราะฉะนั้นโอกาสที่ฝ่ายค้านจะชนะเนี่ยก็ก็มีน้อย
อืมฮึ
แต่ไม่ใช่หมายความว่าคนในกัมพูชาทุกคนจะพึงพอใจกับรัฐบาลชุดปัจจุบัน
ครับ
นะครับแน่นอนคนส่วนใหญ่ก็เทเสียงให้เพราะดูจากผลการเลือกตั้ง แต่ว่า ความยากจนยังเป็นปัญหาใหญ่นะครับ
คอร์รัปชัน
คอร์รัปชันนะครับเรื่องของการไล่ที่เรื่องของการเอาเปรียบ
อืมฮึ อืมฮึ
ชุมชนต่างๆในสังคมไม่ว่าจะในพนมเปญหรือนอกพนมเปญเนี่ยด้วยการไปยึดที่แล้วก็ไล่ชาวบ้านจากพื้นที่เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญแต่ว่า
อืมฮึ
ก็ก็เชื่อว่าคงจะเป็นเป็นเรื่องใหญ่ก็จริงแต่ว่าก็อาจจะไม่แรงพอในการที่จะพลิกผลการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้
ใช่ครับและและนั่นก็คือความตื่นเต้นสีสันของการเลือกตั้งกัมพูชาซึ่งเราก็จะเกาะติดนะครับจะมาเล่าให้ฟังเพราะทีมข่าวของเราก็อยู่ที่นั่นพร้อมสรรพครับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพนักข่าว นักวิเคราะห์ข่าวของเราประจำพนมเปญจะรายงานเป็นระยะระยะทางทางหนังสือพิมพ์สื่อในเครือเนชั่นกรุงเทพธุรกิจคมชัดลึกหรือว่าวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า แห่งนี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง ที่เราทำรายการและทางทีวี เนชั่น Channel และกรุงเทพธุรกิจทีวีครับ
ครับเวลาสำหรับวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย